เอิ้นกระเดาบก
กระเดาบก
จ้ะกระเดาบก
สรรพคุณมันคือหยังแม่
สรรพคุณเอาไปเข้ายา
เข้ายาเฮ็ดยาหยัง
โรคตับ แก้โรคตับตัวเหลืองตาเหลืองนะ
บ้านผมเนี่ยเอิ้นว่าหญ้าเด้เนี่ยแม่
ติ
ทางทิ่มซื่อๆนี่เด้เนี่ย
โอ้
พี่น้องเอ้ย
อันนี้
พูดเลย
อยู่นำให้น้ำอยู่นำให้นาไร่
หลายคักหลายแน่ป๊าดพี่น้อง
ก็แม่ก็เก็บไว้สินะแบบเวลาคนมาหาอันนี้เป็นยาเด้เนี่ย
โอ้ยนี่พี่น้องนี่
เนี่ยยาแพทย์นะ
อันที่ว่าเฮาพากันไปเก็บให้งัวให้ควายเนี่ยเนาะแม่เนาะ
ยาแพทย์นะไปเป็นยา
ผู้ใดสิฮู้ว่ามันเป็นยาเนาะแม่เนาะพี่น้องครับ
ไม่ป้าบ่
ไทยอีสานบ้านเฮาแต่ก่อนนี่ก็คือบ่ใครได้ใส่ยาแผนปัจจุบันเด้พี่น้องก็สิใส่สมุนไพรที่หาได้กับป่าแบบนี้คือกัน
แม่น
ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยพากันเอาพวกฮากที่เป็นสมุนไพรเนี่ยมาต้มกินพี่น้องสมัยก่อนต้มกินเลยได้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบ่ได้ไปหาหมออันนี้เว้าความจริงครับ
จ้ะมันเป้า
เวลาคนรถล้มรถลงนั่นน่ะเวลาเฮา
ลดลม
ย่างกันเนาะ
แม่นยาง
ย่างเข้าไฟอันนี้คือลักษณะของโฮมสเตย์เนาะก็สิมี
ยาง
เตาสองเตาเนี่ยเอาไว้ต้ม
เอาไว้ต้มยา
ผู้ใดมาเที่ยวโฮมสเตย์อยู่บ้านพองหนีบ
ก็ กินได้จ้ะ
มาบ้านสมุนไพรโฮมสเตย์ของแม่หันนี่
จ้ะ ต้มให้กิน
ได้ต้มยากินแน่ๆเลยพี่น้องมาเราซ้ำมาหาหมอ
จ้ะ จ้ะ
มันบ่ได้เกิดขึ้นตลอดฤดูกาล
บ่หน้าแรงนี่บ่มี
มีเฉพาะหน้าฝนอย่างเดียว
มีแต่หน้าฝนเก็บไว้แต่หน้าฝน
เวลาแม่เอาไปสกัดเป็นยาแม่เฮ็ดจังใดที่เนี่ยเอาไปตากแดดหรือว่าจังใด
หน้าแรง เอาไปล้างก่อนล้างแล้วก็
ครับ
แม่ก็เอาไปมั
เอาไปมัด
ดเป็นกำเต็มกำมือแม่นี่
ครับ ครับ
แล้วก็เอาไปอันตากแดดให้มันแห้ง
เอาไปตากแดด
จ้ะ
สรรพคุณของมันอีหลีคือกระเดาบกนี่
กระดาบกนี่แก้ตัวเหลืองตาเหลืองเอาไปใส่ยาโรคตับจ้ะ
คือหยังแม่ แก้ตัวเหลืองตาเหลืองเขาตาเหลืองบ่ฮึ จังซึ่งที่เหลืองบ่เนี่ยแม่
<laughs> บ่เรื่องเลย
บ่เหลืองเนาะโอเคปลอดภัยอยู่
บ่ บ่ใช่บ่เรื่องเลย
<laughs> คุณผู้ชมครับพี่น้องครับ
เอาไป
คุณแม่หันเป็นหมอยาสมุนไพรอยู่บ้านพองหนีบอำเภอภูกระดึงจังหวัด
เอายา
เลยพี่น้อง ที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือกระเดาบกเนาะแม่เนาะ
จ้ากระดาบกจ้ะ
กระเดาบกเนี่ยแก้ตาเหลืองตัวเหลือง
จ้ะ
มันเกี่ยวกับตับบ่เหรอ
แก้กับตับ
เกี่ยวเนื่องกัน
จ้ะยาวเกี่ยว
เป็นโรคตับ พวกกินหลงกินเหล้าหลายๆเนี่ยพวกวัยรุ่นขี่กระต้วยน่ะเบิ่งไว้พี่น้อง
จ้ะ
เนี่ยที่เห็นบอกว่าตอนแรกผมเข้าใจว่ามันเป็นหญ้าเด้ ปกติบ้านผมนี่ไถทิมไถฮดไถทิมเลย
นานาถ้าหน้าอันเพิ่นเฮ็ดนาแล้วมันอีบ่มีไงเฮาเลยเก็บไว้แต่หน้านี้หน้าฝน
แม่นบ่ โอ้เก็บได้เฉพาะหน้านี้
หน้าเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดแท้เนี่ยแม่ก็เก็บไว้เพราะว่าเขาไถเบิดหน้า
ครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าบ่ฮู้ไทบ้านบ่ฮู้จักว่ามันมีสรรพคุณหยังเฮ็ดยาบ่เป็นนี่ก็คือไถทิมเลย
จ้ะ เขาก็ว่าจะไถที่เบิด แม่ก็เลยเก็บไว้หน้าเนี่ย
ครับ
หน้าเขาบ่ทันได้ดำนาเนี่ย
โอ้ เฮาก็สิกลเอาแบบนี้แม่
จ้ะก้นเอาแบบนี้
กลเอาแบบนี้เอาทั้งต้นมันเลย
จ้ะเอาถึงต้นถึงฮากเอาถึงเบิดเลยฮากแดงซอน
ครับ ฮากแดงซอน
ฮากแดงซอนจ้ะ
มันมีสรรพคุณอีหยังเฮาต้องใส่ส่วนใดของมันไปต้มยาแม่
เอาแต่ฮากมันจ้ะ
ขุดเอาแบบนี้
จ้ะขุดเอาแบบนี้
ต้นเดียวฮากเดียว
ต้นเดียวฮากเดียว
ก็หาได้น้ำหมู่บ้านเฮานี่แม่นบ่แม่
แม่นหาได้นำหมู่บ้านเนี่ยอันนี้ก็เป็นยา แต่ว่าเอาแต่ฮากมันมาแข้งคมนะ
อ๋อ แข้งคมก็ใส่ฮากได้คือกัน
จ้ะใส่ฮากมันจะอย่าไปเข้ายาอัน เบาหวาน อันนี้อันต้นอันมะฮวดใหญ่
ต้นหวด
ต้นหวดใหญ่นี่ก็เอาไปเข้ายากระเพาะฮากมัน
เฮ็ดยากระเพาะได้คือกัน
แม่นเอาไปเข้ากับยากระเพาะนี่นะเอาไปเข้าใส่กันนะ
เอ๊ะยาอันใดแม่
อันนี้ยาแพทย์จ้ะ นี่
ยาอันใด
นี่ยาแพทย์เนี่ย
อันนี้ก็ยาทีนะ
นี่ยา
ผู้ทุ พี่น้อง
เข้ายาประดุงเส้นนะ
อันที่ว่าเขาให้งัวให้ควายเอาไปให้งัวให้ควายกินนะนี่ ยาแพรกนี่
เนี่ย
ก็เป็นยาได้คือกัน
เป็นยาจ้ะ
แม่เก็บจังใดที่เนี่ยเวลาเก็บยา
ก็แม่ก็ ลูกเอาแบบนี้นะ เนี่ย
เพี้ย
แพทย์นะอ่ะ นี่เป็นเขียเป็นเส้นเป็นเส้นอยู่
อ๋อ ลกเอาลกเอาแล้วก็พัน
อันนี้ยาแก้อันนี้ก็
อันนี้ยาน้ำห้าง
เป็นยาเด้แม่น
นี่
ย่ำหางนะ
มีแต่ยาสมานแผลเลยพี่น้องเอ้ย
สมานแผลในเลือดออก
สมัยก่อนพากันเลือดออกเหยียบบักฮงบักหอยเฮ็ดหยังอยู่นะเฮาเนี่ยเนาะแม่เนาะ
ไม่ทึกเนี่ยตีนแม่ถ้าแม่แล้วบัดนี้อันเลือดออกบ่หยุดบ่แม่ก็เอาอันไปทุบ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 
เนาะ ยาสั้นดีเลยเนี่ยนะยาลำห้างเนี่ย
ทุบล้างแล้วทุบทุบแล้วก็ไปบีบใส่มันหยุด
ครับ ย่างมาเมื่อกี้นี่เป็น10อย่างแล้วเด้
แม่น แม่น
ถ้าเกิดแม่บอกว่าอยู่ในป่านี่
แต่ว่าแบบใดกิน แบบใดกินได้แบบใด
เฮาถางทิมเด้เนี่ย ถ้าเป็นไทยบ้านเฮานี่คือถางทิมถ้าบ่ฮู้จักยาอีหลีถางทิมเลย
แม่น แม่นเขาทางที่เบิด
พี่น้องผู้ใดสิฮู้ว่าหญ้าจังซี่แม่ก็เก็บไปเฮ็ดสมุนไพรได้คือกันเฮ็ดเป็นยาสมุนไพรโบราณ
ตัดที่เบิด มันเป็นยา
ย่างมานี่เป็น10อย่าง10ชนิดอยู่ในป่านี่น่าสิเป็นเกือบ20 30แต่ว่าบางคนบ่ฮู้อีหลี
เป็นยา บ่ฮู้บ่ฮู้
แม่ได้ความรู้แบบการเก็บยา
จ้ะ กะแม่ก็ตามก้นพ่อไป
แบบ พ่อเป็นหมอยาอยู่แล้ว
แบบพ่อเป็นหมอยานะเป็นแม่ในรุ่นที่3บ่
ครับ
ปู่สิ่งเป็นรุ่นแรกแล้วก็พ่อใหญ่นะเป็นรุ่น2แล้วแม่นี่เป็นรุ่นที่3แม่ก็ตามก้นพ่อไปอันนี้ไม้หยังพอ
ครับ สืบทอด อันนี้ยังไหม
ก็ถามเป็นแบบนี้ไม้หยังแก้หยังแม่ก็ถามแบบนี้นะเหรียญแบบนี้
อ๋อ ถามพ่อถามแม่
แมน
อ๋อนี่หญ้าแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่
จ้ะ
นี่ละหญ้าที่เอาไปให้งัวให้ควายนี่หญ้าอันนี้ละ
จ้ะยาแพทย์นี่นะ
หญ้าเดียวกัน
หลาย
หลายแม่บอกว่าหลาย
จ้ะอยู่นำอันให้อยู่นำอัน ปลายางนี่หลาย ไฟก็
อันนี้เนี่ยอยู่ไฟใบปงใบเป้า
เอาไปนั่ง แม่นเอาผู้เฒ่าเอาไปนั่งเด้อยู่ไฟอะ
เขาเอิ้นใบเป้า
ใบเป้า
เวลาเด็กน้อยพากันรถล้นรถมอไซค์ล้ม
ใบเป้าใบนาด แมนแล้วก็เอาไปใส่เตียงปูไว้แล้วก็เอานอนแล้วก็ย่าง
ออกลูกแล้วก็มาอยู่ไฟก็ต้องใส่นี่
แมนออกลูกนี่เอาไปห้องนั่งเนี่ยเอาไปปูไว้แล้วก็ห้องนั่ง
เขาเอิ้นว่าใบเป้าว่าติแม่
ใบเป้าเนี่ย
เวลาเขาเก็บจังไดครับ
ใบเป้านี่แม่เอาแต่ใบ
เอาลิเอาใบมัน
จ้าลิเอาใบมัน
อันนี้เป็น
จ้าเนี่ยลิเอาใบแบบนี้
เขาเอิ้นว่าสมุนไพรประคบเด้อพี่น้องเด้อ
จ้าลิเอาใบนี้แต่ว่าแม่เอาไปประคบนี่แม่สิเอาไปล้างก่อนล้างแล้วก็ไปซอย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 แล้วก็ตักแดด
ครับ อ๋อเอาไปตากแดด
จ้าซอยตักแดด
เป็นใบแบบนี้พี่น้องเขาเอิ้นว่าใบเป้า
จ้าใบเป้า
เวลาคนรถล้มรถลงนั่นน่ะเวลาเขา
ลดลม
ย่างกันเนาะ
แม่นย่าง
ย่างเข้าไฟ
ย่าง
คนที่คลอดใหม่ๆนี่
คลอดลูกนี่ก็เอาเป็นปู เตียงแล้วก็เขาก็เอาไปนั่ง
ครับ
เอาไปซอยอัน
เอาไปซอยก่อนมันบ่แม่
ถ้าเฮ็ดยาประคบเด้ถ้าเฮ็ดแบบประคบนี่แม่สิเอาไปซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้นน้อยๆแล้วก็เอาไปตักแดดจ้ะ
ครับ ครับ
ไปตักแดดแล้วก็อัน เอามาห่อใส่ยาประคบ
ครับ
แต่ว่ายาประคบแม่มันมีหลายเนาะขมิ้นขึ้นยาประคบ แล้วก็ใบเป้า
ครับ
มีหลายอย่างอยู่
ป๊าดพี่น้อง
ก็แม่ก็เก็บไว้จั่งซี้น่ะแบบเวลาคนมาหาว่า
ครับ
สมมติว่าเขา ตัวเรื่องตาเหลืองแม่ก็สิเอา
ครับ ก็สิมีสมุนไพรแบบนี้
ยาโรคตับให้จ้ะ
แม่ก็สิเอามาเก็บ
มาเก็บไว้จั่งซี้น่ะตากแห้งแล้วก็มาเก็บไว้อันนี้ปลาแข้งขม
อ๋อ อันนี้แข้งขมที่แม่บอกนั่นนะ
ฮักจ้ะจ้ะแข้งขมจ้ะฮักแข้งขมเก็บไว้จั่งซี้
เอาหากมันมาเก็บไว้อย่างซี่ อ๋อ เกล็ดน้ำนี่มันคืออีหยังแม่
เกล็ดน้ำนี่มันคนไทยบ่รู้เอิ้นแบบใดเนาะแม่ก็เอิ้นแต่เกล็ดน้ำ
อ๋อ ครับ
แต่ใบมันคล้ายๆใบเกล็ดเนี่ยแต่ใบน้อยๆบ่ตัดตามอ่ะมันก็อีแตกขึ้นอีกไหม
นี่ไงแม่นบ่กระเดาบก
อันนี้กระเดาบกจ้ะ
ที่แม่
แมนที่เอาไปหานะนี่กระเดา
พี่น้องที่พวกเขาออกไปหาที่เขาออกไปหาก็คือกระเดาบกขออนุญาตแม่นะครับ
แมนอันนี้แห้งแล้วจ้ะ
ขออนุญาตแม่อันนี้คือแม่กระตากแดดเรียบร้อยแล้ว
ตากแดดเรียบร้อยแล้ว
เอามาตากแดดแล้วก็เก็บเป็นยาไว้แบบนี้
เอาไว้ถ้าเข้ายา จ้ะเอาไว้ถ้าเข้ายา
นี่พี่น้องกระเดาบกเอาไว้ถ้าต้มแม่นว่าแม่
แมนเอาไว้ถ้าต้ม
เอาไว้ถ้าต้มครับ บางคนบอกว่ามันเป็นหญ้านั่นล่ะไทยบ้านพากันไทยทีมไทยทีมนั้นช่วงก่อนเฮ็ดนาเนาะแม่เนาะ
แมน
แต่แม่หันบอครับ
แม่นี่เก็บแม่ฟ้าวเก็บเอาไว้ก่อนเขาเฮ็ดนาแล้วเบิดเลย
ไปเฝ้าเก็บมา เฝ้าเก็บมาเป็นแบบนี้พี่น้อง
แต่มันอีขึ้นทุกปีจ้ะ
เป็นแบบนี้ครับ
มันจะนำให้นานะ
เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้มันอยู่นำไฮนาสมมติว่ามื้อนี้ผมปวดขาผมมาหาแม่แม่เฮ็ดยาประคบให้ผมได้เลย
แกะ จ้ะ ได้จ้ะ
ผมสมมติว่าผมมีอาการแบบปวดหัว
ปวดหัวก็มียาแก้ปวด
แม่สามารถต้มยาให้ผมกินได้เลย
ปวด แมนแมนแมน
คือผู้ใดมาบ้านหลังนี้นี่รับรองมีอาการอย่างเนี่ยยาสมุนไพร
แมน
เสิร์ฟดูแลให้
แมนสมุนไพร
บ่มีสกัดจากสารเคมีรับรองบ่มี
จ้ะบ่มีจ้ะปลอดสารพิษจ้ะเพราะว่าไปเก็บบ่ได้ใส่หยังจ้ะ
เดิมๆบ้านเฮาเลยโบราณบ้านเฮาเลย
บ่ได้ใส่หยังเนาะมันเกิดธรรมชาติไง
แม่นครับแม่ก็สิเก็บ ยาอยู่ตลอดทั้งปีช่วงนี้ฤดูการเก็บยาน้ำ
จ้ะ เก็บยาอัน
ก็สิเป็นพวกเขาเอิ้นว่าพืชมันก็สิออกมาช่วงหน้าฝนเนาะแม่เนาะ
จ้ะหน้าจ้ะ หน้า
เก็บไว้หลายอยู่คือกันดิเนี่ยเนาะอันนี้ยังก็แม่เนี่ย
ถ้าบางอย่างมันก็อีเอาหน้าแล้งถ้าบางอย่างก็เอาหน้าฝนเพราะว่า
หน้าแล้งก็มี
แม่น เพราะว่ามาตาก
ครับเอามาตากมาเก็บไว้แบบนี้
หน้าแล้งก็มาตาก จ้ะ
บัดที่นี่ยามสิกินก็ค่อยเอาไปต้ม
มาเก็บไว้ จ้ะยามที่กินก็ไปต้มเก็บแห้งไว้สิล่ะ
ครับอ๋อ
นี่กระเดาบก
กระเดาโบกที่เอาไปเก็บนะ
กระเดาบกอันที่ไปเก็บนะ
อ๋อ
แม่ก็เอามาตากไว้
เอามาตากไว้แล้วก็เก็บไว้แบบนี้
จ้ะเก็บไว้แบบนี้น่ะ
นี่วิธีการเก็บแม่ละเอียดละเอียดเนาะ แม่เก็บละเอียดอีหลีครับ
ก็ จ้ะ แม่เก็บใส่ถุงจ้ะ
นี่เลย พูดนะเนี่ยเป็นกำแบบนี้ อันนี้ก็คือ
อันนี้แห้งแล้วจ้ะ
แล้วไปเฮ็ดจังใดต่อแม่ถ้าเกิดว่าเขาสิกิน
อันนี้แม่ก็บัดอีกินนะแม่ก็เอาไปเข้ากับยาตัวอื่น
อ๋อไปผสมยาน้ำ
แมน
เอาไปเข้ากับยาอีหยังครับ
อันนี้ที่เอาเข้ากับ ตัวเรื่องตาเรื่องมันบ่สร้างนาว
ครับ สร้างนาว
จ้ะสร้างนาว
สรรพคุณเดียวกัน
จ้ะสรรพคุณเดียวกันแล้วก็แม่ก็เอาไม้กันเหลือง
ไม่ก้างเรือง
จ้ะอันนี้ไม้กันเหลือง
สรรพคุณเดียวกันเข้ากันได้
จ้ะเอามาเข้าโรคตับจ้ะ มาเข้าโรคตับนะ
ครับ
มันอีมี อันนี้กระดาวโบก
ครับ
จ้ะ
เอาผสมกัน
จะผสมกัน แล้วก็
อ๋อ
อันนี้แกนขี้เหล็ก
ครับ
แล้วก็ไม้กันเหลือง
อ๋อ
แล้วก็ซางนาว
ครับ
แล้วก็แกนมักมีหนัง นะจ๊ะ
ครับผม
ทำมาเข้าเป็นยาตัวเหลืองตาเหลืองจ้ะ
โอ้ เป็นหยังต้องเข้ายาร่วมกันครับเป็นหยังต้องเอายามาผสมกัน
นี่แหละแม่เคยถามพ่ออยู่เนาะ
อืม
พอคือเอายาอันหลายๆตัวมาใส่กัน อันที่ปู่หาเห็ด
ครับ ครับ
แบบว่าเอาไปรักษาบางคนก็เป็นไล่โรคไง แล้วบัดนี้เอามาเข้าใส่กัน แล้วบัดนี้เอาไปให้เพิ่นกินแล้วมันหายว่าซั่น
โอ
เนี่ย
ครับ
มันก็เลยเอามาแต่พุ่นละแม่ก็
ก็เลยเฮ็ดเป็นชุดแบบนี้
เฮ็ดเป็นสูตรมาตลอดเลยนะ
ได้เป็นชุดแบบนี้
แม่นจ้ะ
ชุดแบบนี้แม่ขายเท่าไหร่ครับแบบนี้
แม่ขายอยู่บ้านนี่50 บาท
50 บาทบ่แพงเลย
บ่แพงจ้ะ
ผู้ใดมาอันนี้ก็คือยาชุด
จ้ะ
ยาชุดก็เอิ้นยาชุดเลยเนาะเป็นชุดสมุนไพร
จ้ะยาเป็น ยาซุม
ยาชงน้ำกิน
ยาซุมซุมเขาเอิ้นซุมเพราะว่ามันรวมกันนี่เขาเอิ้นยาซุมเนาะ
เอาไปต้มน้ำกินแม่นบ่แม่แบบ
จะเอาไปต้มใส่ น้ำแล้วก็กินน้ำมันนะ
แม่ตากอีหยังไว้
อันนี้ ฮากอินอา
หากอีหยังก็
ฮากอินอา สิ้นโบฮีเพิ่นก็เอิ้น
อ๋อ
อันแบบว่าเอ้า ถามแต่ถ้าว่าเป็นอย่างสิ้นโบฮีนะมันเป็นยาบำรุง
โอ
ก็เลยเอิ้นสิ้นโบ้ฮี
<laughs> ยาบำรุง
<laughs> แมน
ยาบำรุงสตรีนี่แต่
แมนยาบำรุงอันร่างกาย
ก็เลย อันนี้เก็บมาจากใดเนี่ยแม่
อันนี้ไปก้นเอา
กลมาจากใด
ไปก้นมาจากอันพวกไห้
โอ้
ถึงไห้ค่ะ
แสดงว่าแม่ก็สิฮู้ว่าพืชหม่องใดอยู่แบบใด
จ้า มันอยู่บ่มันบ่ได้อยู่นำกัน
อ๋อ
ในห้างอินอานี่มันอยู่ไกลอยู่
สิ้นบ่ฮิ
สิ้นโบฮีก็เอิ้น
<laughs> โอ้ยตากไว้
อาหารกระต้นอยู่หลังบ้าน
เต็มสังกะสี
แม่น
อันนี้คืออีหยังแน่เนี่ยแม่เบิ่งดู
เอาไว้เถอะ อันนี้อัน ไม้สา
ไม่สา
อาหารไม้ ข่าหดอยู่หลังบ้านเดี๋ยวต้นมันนะระหด
เขาเอิ้นว่าหยังก่อนแม่
ทรหด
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 ไม่อีหยังก่อนเนี่ย
ไม้ทรหด
ไม่ทรหด
หรือว่าคาหดนะ
คาหด อ๋อ
อยู่หลังบ้านนะต้นมันนะ
สรรพคุณมันคือหยังเนี่ย
สรรพคุณเอาไปเข้ายาฤทธิ์สะดวงทวาร
ฤทธิ์สีดวนทวารหนักนี่แต่บูทูพี่น้อง
จ้ะแมนปวดก้นปวดดากนะ
พูดนะตากไว้แบบนี้
ปวดก้นปวดดาก ทรหด
ทรหด
จ้ะ
โอ้เอาขึ้นไปครับพี่นะครับ
จ้ะเอาไว้ถึงที่
เดี๋ยวแม่แป๊บนึงเด้อซอยครับ
จ้ะ
ตอนที่นี่อันนั้นอันนี้อีหยังเกาะ
ทรหด อันน่ะสิ้นบ่ฮีนะ
นี่สินบ่ฮี
<laughs>
อันนี้คือสินบ่ฮีพี่น้อง
สิ้นบ่ฮี
มื้อนี้มายามแม่หันครับ
หากอินอาก็เอิ้น
อันนี้คือลักษณะของโฮมสเตย์เนาะก็สิมี เตาสองเตาเนี่ยเอาไว้ต้ม
เอาไว้ต้มยา
ผู้ใดมาเที่ยวโฮมสเตย์อยู่บ้านพองหนีบ
ก็ กินได้จ้ะ
มาบ้านสมุนไพรโฮมสเตย์ของแม่หันนี่
จ้ะ ต้มให้กิน
ได้ต้มยากินแน่ๆเลยพี่น้องมาแล้วซ้ำมาหาหมอ
จ้ะ จ้ะ
มาแล้วมาซ้ำมาหาหมอผู้ใดปวดขาปวดแข้งมีสมุนไพรทุกตัว และหลากหลายอีหลีพี่น้องถ้านับกันอีหลีนี่เบิดมือเบิดมืออีหลีพี่น้องรับรองว่านับบ่ทันผมก็นับบ่ทันย่างไปเมื่อกี้ก็เกือบ20อย่างแล้ว
จ้ะ จ้ะ
เป็นยาสมุนไพรบ้านเฮาเบิดทั้งนั้นพี่น้อง
ปวดหลังปวดเอว
แก้ปวดหลังปวดเอวโอ้พอดีละปวดเอวพอดี
จ้ะ
เขาต้องมาลองกินเบิ่งพี่น้องลองชิมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขอแม่ชิมเบิ่งก่อน มีสรรพคุณอย่างแน่อีหยังอยู่ในนี้แน่แม่
อันนี้แก้ปวดหลังปวดเอวนี่มันมีอันหญ้าทอดบอง
หญ้าทอดบ้อง
แล้วก็ หญ้าทอดบองแล้วก็เก
ครับ
ล็ดน้ำ อันที่แม่ให้เบิ่งมาค่ะนะที่มันแห้งนะ เกล็ดน้ำหญ้าทอดบอง ถ้าอยากออกหวานได้ก็ใส่อ้อยซ้ำส่วนก็ได้
พี่น้องครับ
ไม่ป้าบ่
ไทยอีสานบ้านเฮาแต่ก่อนนี่ก็คือบ่ใครได้ใส่ยาแผนปัจจุบันเด้พี่น้องก็สิใส่สมุนไพรที่หาได้กับป่าแบบนี้คือกัน
แม่น
ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยพากันเอาพวกฮากที่เป็นสมุนไพรเนี่ยมาต้มกินพี่น้องสมัยก่อนต้มกินเลยได้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบ่ได้ไปหาหมออันนี้เว้าความจริงครับ แต่ว่า เพิ่นก็สิกินยาฮากไม้นี่เขาเอิ้นว่ายาฮากไม้ ถ้าว่าเป็นภาษาบัดไทยบ้านเฮาเลยคือยาฮากไม้
แม่นยาฮากไม้จ้ะ
แต่ว่าคนสิฮู้จักว่าอันใดเป็นสมุนไพรต้องมีความเชี่ยวชาญพี่น้องบ่แม่นว่าสุคนสิฮู้ว่า
คน จ้ะ จ้ะ
อันนั้นเป็นสมุนไพรอันนี้เป็นสมุนไพรบ่แม่นแม่หันมีความรู้
บางอย่างก็กินบ่ได้ก็มี จ้ะ
อาจสิเบื่อตายก็ได้
แม่น <laughs> ถ้าบ่อันนี้มันเคยกินมาแต่พ่อแต่แม่
<laughs> ครับ
ที่เนี่ยแม่เอาแบบสุดที่ ปู่เฮ็ดไว้อ่ะ
ครับ
พ่อเคยรักษาคน
ครับผม นี่สาวขึ้นมาให้เบิ่งเนี่ยเนื้อตัวมันเป็นจังได
สาว ในหญ้าทอดบองจ้ะ
อ๋อหญ้าถอดบ้อง
จ้ะแกปวดหลังปวดเอว
ครับ ยามต้มก็ต้มลงไปแบบนี้เพราะว่าเขาเก็บตัวยามาแล้วเราก็ตากแห้งแล้ว
แม่นจ้ะล้างแล้วก็เอามาใส่น้ำต้ม
ครับอันใดอีกไหมที่เนี่ยแม่
แล้วก็ มันมีเกล็ดน้ำเกล็ดโบก
ครับผม
แล้วก็
แบบนี้
อันนี้มันเนี่ยเกล็ดน้ำ
ครับ อันนี้คือเกล็ดน้ำ
จ้ะอันนี้เกล็ดน้ำจ้ะ
ก็แก้ปวดเอวปวด
แก้ปวดหลังปวดเอวจ้ะ
ร่างกายคือกันอ๋อ
แม่น บักเฟียง
บักเฟียง
บักเฟียงทั้งห้าจ้ะไม้บักเฟียงทั้งห้าอันนี้ถึงใบ
ไม้เฟียงก็คือไม้บักเฟียงเฮานี่ติแม่
แม่นบักเฟียงอันที่เรากินส้มนะจ้ะแม่นแม่นจ้ะ
ไอ้ที่เฮากินส้มนั่นติ อูทู
ไม้บักเฟียงทั้งห้า
ครับผม
แล้วก็มีฟาง
แล้วก็ฝางน้ำ
จ้ะฟางน้ำจ้ะ
อันนั้นคือกันบ่นั่นหม้อนั่นน่ะ
หม้อนี้อันเบิดแล้วจ้ะหม้อนี้
หม้อนั่นเฮ็ดหยัง เบิดแล้ว
จ้ะ
คือก่อนหน้าเฮาสิมาถ่ายพี่น้อง
จ้ะ
แม่ได้ต้มไว้ถ่าเฮาแล้วบ่ต้องไปถ่าอัน
แม่นจ้ะ ฮ้อนอยู่
มันก็ยังร้อนอยู่
น่ะมันบักเฟียงทั้งห้าแล้วก็เกล็ดน้ำเกล็ดโบกนั่นน่ะจ้ะ
แบบนี้ครับ
อันนี้อัน กันบักเฟียงนะแล้วก็ใบมันอยู่นำกันนี่จ้ะ
ครับผม ครับ
แล้วก็มีฮากเอาทั้งห้าเลยบักเฟียง
ครับ